สวัสดีครับ วันนี้มาทำงานหลังพระอีกวันหนึ่งครับผม ไม่ใช่มาปิดทองหลังพระนะครับ แต่มาทำงานหลังพระ คือมาติดกระจกครับผม ครั้งที่แล้วยังไม่ได้ติดครับ วัดไว้ แต่ตอนนี้ขึ้นโครงแล้วครับผม เป็นโครงไม้อัดครับ แล้วก็เดี๋ยวจะปิดกระจกทับอีกทีหนึ่งครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผม หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้มาทำงาน ที่วัด อีกวันหนึ่งครับผม ก็ยังไม่เสร็จครับ งานติดกระจกข้างหลังพระ มีแต่เขาปิดทองหลังพระ แต่ทีมงานติดกระจกหลังพระครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกินด้วยครับ ตอนนี้ก็ยังทำมาหากินอยู่ที่ร้อยเอ็ดอยู่ครับผม กำลัง ขมักเขม้นทำงานกันอยู่เลยครับ ต้องเป็นเสียงบรรยายนะครับ เพราะทีมงานก็เปิดเพลงฟังครับผม เดี๋ยวเสียงเพลงจะเข้า รูปปั้นหลวงพ่อ สวยงามมากครับ ก็น่าจะสองสามวันนะครับว่า น่าจะเสร็จ ประมาณสามวันน่าจะเสร็จครับผม ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ หนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน
หืมฮะ
ก็มาอยู่ร้อยเอ็ดก็
อะไรนะ
ครึ่งเดือนแล้วครับผม คิดถึงบ้านอยู่ แต่ก็งานยังไม่เสร็จครับผม สวยงามมากครับพระพุทธรูป ก็ถ้าติดกระจกเรียบร้อยเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งครับว่าจะสวยขนาดไหน รอติดตามชมนะครับผม กับติดกระจกหลังพระ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและติดตามหนุ่มสุรินทร์ขอบคุณมากครับผม